สำหรับตัวผมเองมีมุมมองว่า เบียนนาเล่ที่เรารับเป็นเจ้าภาพในปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ มันจะเปลี่ยนแปลงภูเก็ตไปอย่างสิ้นเชิงเลย คือตอนนี้ภูเก็ตเราอาจจะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวทั่วโลกมา แต่เท่าที่เราทราบแล้วได้ข้อมูลมาเนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวเราค่อนข้างที่จะด้อยคุณภาพ นะครับ ซึ่งก็มาสร้างปัญหาให้คนในพื้นที่เยอะ ทีนี้งานเบียนนาเล่เนี่ยมันก็จะเป็นจุดรวมของคนทั่วโลกที่จะ เข้ามาในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมดนตรีทุกอย่างที่มันที่มันเป็น งานด้านศิลปะแม้แต่ วัฒนธรรมการกินของภูเก็ตนะครับ ทีนี้คนที่จะเข้ามานักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา ในงานเบียนนาเล่เราจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพสูง เป็นระดับ คนที่มีคุณภาพสูงที่พร้อมมาจะจับจ่ายใช้สอย แล้วก็ มาท่องเที่ยวภูเก็ตเราในเชิงของเชิงบวกในเชิงบวกมากกว่าที่จะมาท่องเที่ยวแบบประเภทที่ว่ามาเที่ยวกลางคืนอะไรประมาณนั้นอ่ะ ทีนี้ผม มั่นใจเหลือเกินว่าศักยภาพของภูเก็ตเราเนี่ยสามารถที่จะ สร้าง ทำงานนี้และ และก็จะได้มีมีงบ เงินไหลเข้ามาในประเทศเรานะผมว่าน่าจะ น่าจะเป็นแสนล้านแหละสำหรับงานนี้ ซึ่งเราจะจัดสี่เดือนเศษๆนะครับ ของเชียงของเชียงรายที่เราไปรับธงมาเนี่ย ซึ่งเป็นจังหวัดซึ่ง ไม่ค่อยที่จะมีการท่องเที่ยวของต่างชาติมาก็ยังทำรายได้เข้าประเทศถึง สองหมื่น กว่าล้าน ซึ่งศักยภาพของภูเก็ตผมมั่นใจซะเหลือเกินว่าเราสามารถทำได้เกินแสนล้าน นะครับ